ครับผมกะสวัสดียามเช้าๆเนาะ สวัสดียามสงกรานต์ครับผม สำหรับคลิปนี้พามาไล่ปลาแต่เช้าครับ ผมก็ไล่ไปแล้วเนาะ กลางดางไล่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจังใดกะมาลุ้นนำกันครับ ไล่ปลาไปเผากินมื้อสงกรานต์ครับผม รู้ว่าจะได้บ่เนาะ วันนี้มาแต่เช้าครับวันนี้ ดูนำกันครับ มีบ่เนาะวันนี้ โอ้ยังอยู่ เอาครับ ตัวแรกมาแล้ว เกือบมันไปครับ ติดหน่อยๆนึง แต่มันหลุด ดิ้นอยู่ครับแต่ว่าท่านได้เห็นตัวอยู่ ดิ้นเต้อยู่ไกลๆพุ่น เอา ตัวที่สองครับ แต้มที่สอง ปลาบ่ โอ้ปลาอุ้ย สองตัวครับ ได้ละตัวหนึ่ง ครับ อันนี้สองตัวครับ ก็ตัวบ่ใหญ่เนาะปลา ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ติดหลวมๆ ได้สี่ตัวครับ ตัวที่ห้าหลุดเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นตั้งต่อไปกันครับ ไปเบิ่งตั้งต่อไปจะมีบ่ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว เนื้อตักก็อยู่ไกล เอ้า เกือบไปครับ ปลาใหญ่ครับ เกือบไปครับ หน้าตาก็อยู่ไกลๆ มัน โอ้ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะโลกว่าอยู่ครับ เนาะ เกือบตักบ่ทันครับผม เอาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตั้งที่3กันเนาะ เดี๋ยวกลางด่างกันครับ ครับผม มาเริ่ม ตั้งที่3กันเลยเนาะ มาลุ้นตั้งที่3น้ำกันครับ สำหรับการไล่ปลา มือสงกรานต์ครับผม เบิ่งเอาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ แต่ว่าผมเห็นป้อมติ่งอยู่2ป้อมอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าจะอยู่บ่ แต่เบิ่งแล้วน่าจะเป็นปลานวลจันทร์มากกว่าครับเพราะว่ามัน ป้อมมันจมเลยเนาะ ป้อมมันจมเลยน่าสิปลาตัวใหญ่ครับ ถ้าปลานวลจันทร์อาจจะบ่อยู่ครับเพราะว่ามันแห้งหลาย ครับผมยังไงเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ลุยกันเลยเนาะ สำหรับการไล่ปลา วันสงกรานต์ครับผม แต้มแรกครับผม ตั้งที่3แต้มแรกเนาะ นี่ครับ แต้มที่2ครับผม โอ้แต้มที่2นี่มาแบบบ่ดิ้นครับ แต้มที่2ครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว อยู่ปะอยู่ปะ ติดหน่อยติดนิดให้ ลำที่สามครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ตัวน้อยครับตัวนี้ กระดิ้นแห้งนี่ก็หลุดไปเลยครับตัวน้อย โอ้มีอีกครับ หนึ่งแต้ม มีอีกมีอีกดึงครับดึงดึง ยังดึงครับยังดึง โอ้ไพ่คือบึ้มนะครับ ตกใจไหม มันนี่อย่าง เดี๋ยวเด้อ มีอีกบ่ โอ้ เอาครับ โอ้ดึงเวือดๆผมว่ามันปลายี่สกเนาะ นึกว่าปลายี่สกครับดึงเวือดๆก็เลยเอาเนื้อตักไปตัก ได้แท่ปลานิ่นครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว โอ้ เสียงดังแคกๆเลย ตัวหนึ่ง อีกแล้วครับ ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว อีกหนึ่งตัว เอาครับ อีกหนึ่งตัว ตัวหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัว ยังมีอีกยังมีอีก อยู่ไหนอยู่ไหน ยังมีอีกยังมีอีก โอ้ เกือบหลุดครับ นิดเดียว นิดเดียว เรียบร้อย โอ้ได้หลายตัวอยู่ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกตั้งนึงเนาะ สำหรับการไล่ปลาครับผม ตอนกลางกับ ตอนกลางดางกับตอน ไล่ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ แบตมันสิหมดครับ มาเบิ่งแต่ตอนกู้อย่างเดียวเนาะ น้ำกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่า ตั้งนี้สิหมานบ่หมานเนาะนี่ก็เป็นตั้งสุดท้ายแล้วครับ สำหรับมื้อนี้เพราะว่า ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงแล้วครับ ไล่ตั้งนี้แล้วคงจะได้เข้าบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวจังไดก็มาลุ้นนำกันครับ ยังดิ้นครับยังดิ้นยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ ครับ <laughs> หลุดตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งอ่ะก็ยังดีครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว อ๋ออีกหนึ่งตัว มีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกบ่หนึ่งตัวครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เข้าฝั่งเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับ นี่เนาะสำหรับผลงานของเฮามื้อนี้ ได้ปลาใหญ่ตัวนึงครับก็ น่าจะโลกว่าอยู่ดอก กับซุ่มรุ่นน้อยก็หลายตัวอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานพอใช้ได้เนาะ สำหรับการไล่ด่างมือสงกรานต์ครับผม ถือว่า พอได้กินครับผม มื้อนี้ก็คงบ่ได้ขายเนาะ มื้อนี้ไล่ไปฝากพี่น้องครับผมเอาไปเผาแน่ ไปเฮ็ดปลาเกลือแน่เนาะ ครับผม จังได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมคือเก่าละครับ ตอนนี้ก็คงขอตัวเข้าบ้านครับไปหากินข้าวก่อนนี้ก็สวยแล้ว ครับผมก็ขอปิดคลิปไปด้วยบรรยากาศ ตอนสายๆเนาะ อยู่เขื่อนครับผม จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ